ครับก็จริงๆวันนี้ผมแบบว่า กล้ามเนื้ออักเสบค่ะ นิดหน่อยครับผมใช่ก็เลยแบบว่าทำให้ไม่สามารถแบบร่วมเต้นได้แต่จริงๆอยากเต้นกับทุกคนมากนะครับวันนี้ก็ เปลี่ยน feel ดูแบบว่ามาดูพี่ๆเต้นกันบ้างก็ทุกคนทำได้ดีครับวันนี้สมกับที่เราซ้อมกันมา
เหมือนตรวจงาน
อาการเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
อาการหนูเป็นยังไงบ้าง
อาการหมายถึงตรงขาใช่ไหมครับก็
ขาใช่
คือมันจะเจ็บๆเวลาที่ลงน้ำหนักทุกครั้งอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบนอนตะแคงไม่ได้แบบว่าเหมือนมันทั้งแผงของเหมือนแบบเส้นขาเลยอะครับก็เลยแบบ แบบ เจ็บแบบจี๊ดๆเลยอย่างเงี้ยครับใช่
ต้องใช้เวลารักษานานไหมคะ
จริงๆเออยังยังไม่ได้ไปหาคุณหมอเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวถ้าเสร็จงานแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาคุณหมอดู
ฉันคือยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
ใช่
คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเรา ใช้ใช้ขาเต้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้แบบกำลังซ้อมบางอย่างอยู่แล้วมันใช้ขาเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยซ้อมบางอย่างอยู่
ซ้อมบางอย่าง
ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
ใช่แล้วครับ
ใช่ ถ่ายเสร็จแล้วอุ้ย
ไปโยนหินสามครั้งได้ปะ
อุ๊ย
แล้วพี่ๆดูแลน้องยังไงบ้างคะพอน้องเจ็บขา
<laughs> โอ้โห
ก็บอกก็ไม่ต้องเต้น
ก็บอกว่าให้ save save ไว้ก่อนว่า
บอกให้ไปกายภาพ
เออพี่จังบอกให้ไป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 
ไม่มา
ก็บอกว่าไปหาหมอ
ไปไป
ครับผม
กายภาพเถอะอย่าไปหาหมอปกติอย่างเดียวว่าหมอปกติเขาให้ให้แค่ยาแก้อักเสบอะไรเงี้ยไปหาหมอกายภาพเลยจะได้หายไวๆครับ
อะไรนะ กายภาพ ใช่แล้วครับ
อืม
อ่าแต่ก็ดีขึ้นเนาะพร้อมสู้ทุกอย่าง
ใช่ครับพร้อมมากๆครับ
ครับผม
อ่ะคอนเสิร์ตอาทิตย์หน้า
อ่าคอนเสิร์ตกดบัตรแล
กดบัตรแล้ว
กดบัตรแล้ว
้ว
อ่า
ครับ
สิบโมงเดอะคอนเสิร์ตนะครับ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับผมเตรียมตัวกันดีๆ
ใช่ครับ
ครับผม
ขอให้ทุกคนกดบัตรได้นะครับผมอยากให้บัตรขายหมดจริงๆโซเอาเนี่ยเราจะได้เปิดวันที่สองนะครับผม
ใช่ ใช่
วันที่สอง
เออ
มีแน่ มีแน่
ไม่ถ้าบทบัตรหมดแล้วแบบว่าเสียงเรียกร้องเยอะมากจริงๆก็
เขา ใช่แล้ว
อ่าใช
จะมีครับ
่
ใช่ครับคือ
ดูจากภาพรวมครับ
คือแบบว่ารู้สึกเวลาผ่านไปเร็วมากเพราะว่าเราแบบพูดถึงคอนเสิร์ตเนี้ยกันมาตั้งแต่ประมาณเดือนมีนา
อืม
ของปีนี้ตอนนี้ก็คือนานมากนานมากจริงๆนะครับตอนนี้คือถึงเวลาที่ทุกคนจะได้กดบัตรกันจริงๆแล้วแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงๆแล้วนะครับทุก
นานมาก
อีกไม่กี่เดือนเอง
คนไม่ต้อง ใช่ทุกคนไม่ต้องถามแล้วเมื่อก่อนแบบว่าทุกคนจะถามตลอดว่าเมื่อไหร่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 นี่อีกแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นเตรียมใจกันให้พร้อมนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนสมหวังแล้วก็ได้บัตรคอนไปดูคอนเสิร์ตพวกเรานะคะ
ใช่ครับ ครับผม ผมสาธุครับ
ๆแต่ถ้าเกิดมันถล่มทลายจริงๆเราจะมีวันที่สองได้แน่นอน
อุ้ย
สำหรับเราพร้อมไหมอ่ะ
เราเราพร้อมอยู่แล้วเราอยากมีวันที่สองเพราะว่าเพื่อนๆ
พร้อมครับ
T-Pop หลายๆวงไม่สามารถมาดูได้
ใช่
จริงทุก
แล้วก็แฟน
ครับ
วงบอกหมดเลยว่าแบบ
คลับหลายๆคนก็ยังไม่ดูไม่ได้
ขอมาดูรอบรอบไอ้นี้ได้ไหมรอบ
รอบสอง
run through บอกว่า
ใช่
มาวันจริงเหอะถ้าเป็นไปได้เพราะว่าวัน run through เราแบบว่า ถ้าเพื่อน T-Pop มาดู run through อ่ะ เราใส่ระเบิดระเบิดวัน run through แล้ววันจริงเราจะเหลืออะไรเพราะว่าแบบเพื่อนมาไม่ได้เราจะเสียหน้าเพื่อนไม่ได้อะไรเงี้ยเข้าใจไหมเราบอกว่าวันจริงดีกว่า
เดี๋ยวเราเปิดรอบพิเศษเพื่อเพื่อนๆเราด้วยไหม
อุ้ย
เราเฉพาะ T-Pop
รอบเฉพาะ T-Pop เลยเหรอ
ว้าว
อันนี้อุ้ยเหมือนเล่นราชาอะไรเลยนะ แต่ว่าก็หวังว่าจะมีวันวันที่สองครับผม
ครับผม
แต่มาตรฐานคอน T-Pop ก็ทำไว้สูงของเราล่ะคะ ยังไง บาร์เราจะต่ำกว่าเขาไม่ได้นะ
โอ้ย
ไม่ถึงคอนเสิร์ตใช่ไหมครับ
ใช่
เราก็ทำในเต็มที่ในส่วนของเราครับด้วยความที่แบบ
ผมว่าพี่ๆทีมงานหรือทีมครูน่าจะแบบใส่กันเต็มที่
ใช่ ถ้าดูจากที่คุยกันมาตอนประชุมกันเนี่ย
ใช่
ไม่ไม่ไม่เล็กแน่นอน
ใช่
ครับแบบว่าว้าวเลยแหละผมแบบว้าวว้าวเลย
จะเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
น่าจะเยอะอยู่ครับ
ก็เยอะเลยแหละครับ
ใช่
หลายอย่าง
แบบปกติไม่ชอบเต้น ก็เห็นเต้นสะบัดอะไรอย่างงี้ feel นี้เลย
อันนี้ไม่แน่เราอาจจะไม่เต้นเลยก็ได้
อาจจะไม่เต้นเลย
เพราะว่าเต้นเยอะ
ใช่อาจจะเป็นแบบอะคูสติกอะไรอย่างนี้
ครับเดี่ยว PERSES อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปเวนะซะแล้ว
แต่มีเซอร์ไพรส์คุยกับแฟนคลับไปเลย
ใช่ครับผม
ใช่
คนอ่านแข่ง
ใช่นะครับ
ธีมคอนเสิร์ต
ทีมคอนเสิร์ต
Into the Outer Land
Into the Outer Land yes ใช่ใช่เป็นโลกที่แบบว่าจะเห็นหลาย ๆ โลกของเราเลยแหละ
ใช่
ใช่ครับอืม
ก็จากที่ทุกคนได้เห็นแบบว่าภาพของโปสเตอร์คอนเสิร์ตนะครับในที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ที หรือว่าตามทุกที่นะครับผมก็จะเห็นว่าพวกเราเดินเข้าไปใน
มิติ
มิติใหม่มิติใหม่
ใช่
Yes
ซึ่งจะไปเจออะไรก็ไปรอดูในคอนเสิร์ตครับ
ถูกต้องครับ
ได้ข่าวว่าแสงสีเสียงอลังการมากๆสำหรับการ
ครับเรียกได้ว่า
คนไม่หมดเลย
ควักควักกระเป๋าเงินออกเลยครับ
คือคือตอนนี้ภาพบนเวทีมันมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ละ
โอ้ภาพบนเวทีเหรอครับ
ภาพบนเวทีตอนนี้น่าจะประมาณ
เยอะแล้วนะเยอะเยอะ
เออ ใช่หกสิบเจ็ดสิบได้แล้วครับผมตอน
เหลือแค่มาลงกับเราเนี่ยแหละครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
ซ้อมตลอดเลยสิคะช่วงนี้
ตอนนี้
ถ้าเกิดความเป็นจริงแล้วตอนนี้ยังไม่เริ่มซ้อมคอนเสิร์ตเลยครับ
ใช่ครับมีแต่การประชุมทั้งนั้นเลย
วาง
ใช่ใช่ตอนนี้ประชุม
ทำอะไรบ้าง
ข้างหลังกันอยู่ครับผม
ใช่แล้ว
ครับเพราะว่าหลายอย่างเกิดขึ้นมากเลยรวมของโชว์ของเราไอเดียที่เราให้ไปอะไรครับอืมเขากำลังแบบกำลังจะเสร็จแล้ว process นี้กำลังจะเริ่มเสร็จแล้ว
ผมชอบบรรยากาศตรงนี้มากเลย ทุกคนกลัวว่าจะหลุดอะไรสักอย่างออกไป
เหมือนต่างคนต่างไปก้าวมองหน้ากัน
นอกจากคอนเสิร์ตแล้วล่าสุดก็เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
ครับผมใช่ครับ
ไป เฟสเป็นยังไงบ้างคะที่เกาหลี
ที่เกาหลีก่อนเนาะ
เกาหลีแล้วก็กวางโจวใช่ครับ
ใช่ ที่เกาหลีก็สนุกสนานมากครับผมเพราะว่าเวทีนั้นก็จะมีเพื่อนๆ T-Pop แบบวงอื่นๆไปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ใช่มีวิสมีพี่เบนซ์มีเฟลิสเจียวบอยมี
แอตลาส
แอตลาส
ใช่ครับ
ใช่ก็
พี่บัวขาวด้วย
พี่บัวขาว
พี่บัวขาวด้วย
คือแบบว่าหลาย ๆ อย่างแบบความเป็นไทย culture มารวมกันที่นั่นอะไรเงี้ยก็ดีใจที่พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าทางแบบไทยเฟสเห็นเราอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้พวกเราไปเหมือนแบบ represent ประเทศไทย ก็ขอบคุณที่เอ็นดูพวกเรา PERSES นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีไทยเฟสที่เกาหลีอีกก็ยินดีนะครับผม
คนที่มีความสุขที่สุดในการไปเกาหลีครับ พูดเกาหลีกับพี่ทุกคน บอกว่ามีพนักงานเสิร์ฟบาร์บีคิวนั่งคุยกับเขาแบบโอ้สนิทเลย
เก่งมาก
ไม่ขนาดนั้น
ไม่รู้พูดภาษา
ใช่ครับ เพราะว่าแบบคือผมก็จริงๆพูดตรงๆก็คือแอบลืมไปแล้วบ้าง เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ที่ไทยขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเหมือนทุกครั้งที่ได้กลับไปเกาหลีอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบได้ไปพูดกับสถานการณ์จริงกับ native speaker อะไรเงี้ยแล้วมันก็จะแบบมีความแบบอ่ะอุ้ยอุ้ยเราต้องแบบมันจะมีเปิด skill เอาตัวรอดขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วทำให้เราสามารถแบบพัฒนา skill ได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่
อ่ะแล้วกวางโจวล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
กวางโจวก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ท้าทายพวกเรามากเหมือนกันนะครับเพราะน่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่เล่นตอนบ่ายโมง
ใช่ครับ ใช่แล้วปักกี้ลงมาก็
เปิดงานเปิดงาน
เป็นลมไปเลย
อากาศเป็นไง
ร้อนมาก
เป็นลมเลย
ครับอากาศร้อน
เป็นลม
แล้วแดดมันเหมือนแบบว่าค่อยๆไล่มา คือตอนแรกจะล่มอยู่ล่มอยู่แบบแดดลงแค่ข้างหน้า แล้วค่อยๆไล่ขึ้นมา
แต่
เราหลบไม่ได้เลย
ดีที่ทางงานเขามีฉีดละอองน้ำให้ประมาณหนึ่งนะแต่ว่าแบบ
ใช่
แต่ก็ยังร้อน
แต่สงสารแฟนคลับมากกว่าทุกคนบอกว่า
ใช่
โดนแดดพร้อมกับพวกเรา
สู้กันมากๆ
ใช่
แล้วแฟนคลับเก่งมาก ๆ เลยแบบว่าเหมือนแบบเขาอยู่ดูพวกเราตั้งแต่แบบแรก ๆ อะไรเงี้ย จนเหมือนแบบพี่ๆศิลปินแบบไทยๆก็แบบโหเก่งมากจริง ๆ ครับผมยอมใจแล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าอยู่ดูพวกเราในแบบที่ร้อนขนาดนั้นคือผมเต้นไปสักแป๊บนึงแล้วผมคือแบบผมดาวขึ้นไปแล้วแล้วแบบเอ้ยร้อน
คือที่ทุกคนเห็นบอกว่าปักกี้จนจบโชว์ครับ หลังจากที่ทุกคนไปข้างหลังเวทีปุ๊บปักกี้พับตัวเก็บกระเป๋าเลยครับ <laughs> เหมือนเสื้อพับเลยครับ ใช่แล้วก็แบบไปนอน
ดาวขึ้เลยครับ
ในภาพรวมกันไปสองประเทศแล้วบอกว่าเห็นเขาแบบ enjoy กับ culture ของ T-Pop มันเป็นยังไงบ้างมัน happy มัน fulfill
เป็นไงบ้างไปสองประเทศ
ก็จริงๆ happy ครับ happy ที่บอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจว่าเราร้องอะไร แต่ว่าเขาเขาสามารถแบบรับได้ได้ feel เราไปด้วย แล้วก็ได้ได้รู้ว่า T-Pop ดนตรีเป็นยังไง แล้วก็ culture เราเป็นยังไงเนี่ยก็ happy happy มากสนุกมากอยากไปอีกบ่อยๆครับ
พี่สาวอินเตอร์ชุดหนักอยู่นะช่วงเนี้ย ตอนนี้พี่สาวไทยวันก่อนแล้วว่าจะกดจะกดบัตรไม่ทันอะไร
อุ้ย กดทันอยู่แล้ว
กดทัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์จริง
จริง
อย่างทุกคนตอนนี้ก็บอกว่าเหมือนอุตสาหกรรม T-Pop มันโตขึ้นเรื่อยๆในฐานะเองเสาหลักของ T-Pop PERSES รู้สึกยังไงบ้างคะ
เลยเหรอครับ
เฮ้ยเราเป็นเสาหลักแล้วเหรอครับ
ในฐานะเสาหลักสะโพกเป็นยังไงครับ
ฮะไม่ไม่น่าใช่
ค่อยๆเติม
แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆตัวหนูเองรู้สึกยังไงบ้าง
ไปเลยครับ leader คุณเสาหลัก
เสาหลักก็เรียกว่าเราเราไม่เราว่าทุกคนเป็นเสาหลักเหมือนกันดีกว่า เพราะว่าเราเราจริง
อืม
ๆ ทุกคนช่วยกันช่วยกันผลักดันอุตสาหกรรมนี้ แล้วก็ทำให้ T-Pop มันเริ่มออกส่งออกนอกมากขึ้น คนเริ่มรู้จักมากขึ้น แล้วก็เป็นกึ่งซอฟต์พาวเวอร์ได้ดีมากๆเลย ที่บอกว่าจะทำให้คนเอิ่มต่างชาติต่างประเทศรู้จักประเทศไทยมากขึ้นครับ
ยังหนูคิดว่าเสน่ห์อะไรของ T-Pop ที่ทำให้แฟนๆชื่นชอบแล้วก็รักมากๆเลยค่ะ
ผมว่าความแบบ easy going อะครับแบบว่าความที่เราสามารถ enjoy กับ stage แล้วก็ได้ได้ได้แสดงความเป็นตัวตนของเราจริงๆ กับคนดูทุกคน แล้วก็เหมือนพวกเรารู้สึกว่า T-Pop ทุกคนศิลปินทุกคนเลยรู้สึกว่าเขามีความเข้าถึงง่าย มีความจริงใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
อย่างพอ PERSES ดังขึ้นเรื่อยๆ เรากดดันไหมคะในการทำงานที่มันต้องอลังการใหญ่สเกลขึ้นเรื่อย
ครับผม
จริงๆ จริง ๆ ตื่นเต้นเลยแบบว่าไม่ได้กดดันเลยเลยแค่รู้สึกว่ามันคือโอกาสที่ดี ถ้าเกิดเราได้งานที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ได้ไปที่ที่ที่ไม่รู้จักมากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าเราพร้อมรับทุกๆสถานการณ์สุดๆอยู่แล้ว
ถั่ว
ๆ คือเต็มที่ทุกอย่าง
สุดๆเลยครับ
อย่างแรกเราภูมิใจ ไล่ทีละคน
อะไรนะครับ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เราภูมิใจยังไงกับความเป็น PERSES บ้างครับ
ไว้ตายแล้ว
ตั้งแต่พี่เนก่อนเลยครับ
โอ้ก็ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับผมก็ภูมิใจ
เฮ้ยขอบคุณครับ
ทุกอย่าง ทุกอย่างทุกอย่างเลยครับที่พวกเราทั้งแบบทั้งห้าคนแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนคือ ก็ใส่กันเต็มที่ทุกงานทุกทุกเวลาคือเราทุ่มให้มันแบบทั้งหมดเลยครับผมก็รู้สึกว่า เรายังมีอะไรต่างมีอะไรที่เรายังต้องเรียนรู้กันไปอีก แล้วก็จะพยายามเต็มที่กันต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ครับ
ทีละคนนะครับ
ภูมิใจอะไรใน PERSES บ้าง ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ก็ภูมิใจในเอาก่อนหนึ่งเลยก็ภูมิใจในตัวน้องๆครับผมทั้ง ห้า คนเลยแบบว่าทั้ง สี่ คนสิ ก็เอ่อเมื่อวันก่อนผมเพิ่งกลับไปนั่งดูคลิป กลับไปนั่งดูคลิปตัวเองเต้นมาก่อนกับน้องๆ แล้วก็เป็นคลาสที่เราเริ่มฟอร์มวงครั้งแรกครับตอนเป็น PERSES อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเรามาไกลพอสมควร ทั้งในหลาย ๆ เรื่องในเรื่องแบบว่าตัวตนทั้งเรื่องแบบว่า appearance
ครับเรื่อง
น้ำหนงน้ำหนักอะไรเงี้ย
especially me yes sir
เรื่องรูปร่าง
ครับผมแล้วก็ก็รู้สึกว่าเราเราเห็นการเดินทางของน้องๆความพยายามของทุกคน แล้วก็รวมถึงค่ายทีมงานเบื้องหลังเนี่ยก็ภูมิใจมาก แล้วก็อยากจะไปให้ถึงที่สุดครับ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ภูมิใจในตัวเองครับผมแล้วก็ภูมิใจในแบบว่าทุกคน PERSES ทั้ง ห้า คนอะไรเงี้ยว่าเออเราแบบแบบว่าผ่านอะไรด้วยกันมาหลาย ๆ อย่าง แล้วก็แบบค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อย ๆ โดยที่แบบพวกเราเองก็ไม่ไม่ได้รู้ตัวเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ภูมิใจในเอ่อพี่ๆทีมงานทุกคนแล้วกันครับผมที่ตั้งใจแบบทำทุกผลงานให้ออกมาแบบดีเยี่ยมมาก ๆ แล้วก็ภูมิใจใน Pieces ของ PERSES นะครับ เพราะว่าคือจริงๆ Pieces เนี่ยตั้งแต่วันแรก ๆ อ่ะ พวกเราก็ตั้งแต่วันที่แบบเดบิวต์เนี่ยที่สยามเนี่ยแหละครับ ก็เห็นแบบ Pieces มีแบบจำนวนกลุ่มแบบนิดนึงอะไรเงี้ยจนแบบใช่เราก็ได้ตั้งชื่อมาว่าแบบเออชื่อด้อมเราจะชื่อ Pieces นะที่แปลว่ามันสามารถขยายออกไปได้เรื่อยๆ ซึ่งวันเนี้ยผมรู้สึกว่าสิ่งนั้นอ่ะ มันเห็นแล้วจริง ๆ ว่าคำว่า Pieces อะมันคือสามารถขยายออกไปได้เรื่อยๆจริงๆ เพราะว่าทุกวันนี้ที่ออกงานหรือว่าไม่ว่าพวกเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามอ่ะเราจะเห็นแบบตัวตนความเป็นแบบ PERSES ผ่าน Pieces ของพวกเราที่แบบอยู่อยู่ในในแบบกลุ่มผู้คนที่เยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเห็นแบบว่าอย่างเมื่อก่อนอาจจะไม่มีชั้น สอง ตอนนี้คือชั้น สอง ชั้น สอง ส่งเสียงหน่อยได้ไหมครับนี่เห็นไหมคือแบบว่าคนอยู่กันแบบเยอะมากจริง ๆ นะครับ นั่นแหละนะครับอ่ะไปต่อไปต่อ
ผมไม่มีอะไรพูดเลย
หมดแล้ว
ไม่เหลืออะไรให้พูดแล้ว
อะไรนะ
ไม่เหลืออะไรให้พูดแล้ว
เหลือห้ามตายไหม
เหลือแค่ฝากเพลงใหม่กับคอนเสิร์ตเท่านั้นเอง
เหมือนเดิมนะขอไม่เหมือนทั้งหมดเลย
โอเค
ผมกำลังจะพูดเลยเมื่อกี้ ก็ ภูมิใจอะไรอะครับ
ภูมิใจในโมจินะ
ภูมิใจใน การใช้ชีวิตแล้วกันครับเพราะรู้สึกว่าตัวเองโต
ว้าว
เหมือนแบบได้เข้าทำงานไวไวแบบในช่วงอายุที่ไวมากๆ แล้วก็ เหมือนได้เรียนรู้ตัวเองได้ไวครับ แล้วก็มีการแบบอาจจะเป็นการแบบช่วยที่บ้านหาตังค์ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เหมือนทำตามความฝันตัวเองได้ก็คือแบบได้พาพ่อกับแม่ไปเที่ยวต่างประเทศเมื่อแบบสิ้นปีที่แล้วอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ก็ยังมีโกอีกหลายอย่างที่อยากทำได้ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มทำอยู่ก็คิดว่าจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับในเรื่องนี้
พูดเก่งขึ้นด้วยนะ
ใช่เก่งขึ้นเยอะมาก
ครับ
หมดแล้ว
นี่ขอเวอร์ชันสุดท้ายแต่ว่าขอยาวกว่าปักกี้ไม่ได้กี้แล้วก็ไม่เหมือนเดิม
ขอแบบยิ่งใหญ่ที่สุด
ครับ
ไม่เหมือนกันด้วย
recap เลยนะครับ ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยที่ผ่านมาของ PERSES เนี่ย ก็โดยรวมแล้วทุกคนเนี่ยโตขึ้นแบบมีคุณภาพมากๆเลยครับผม แล้วพวกผมเนี่ยพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองต่อไป เพื่อให้มีผลงานและคุณภาพดียิ่งขึ้นไปอีกให้ทุกคนได้บริโภคกันอย่างมีความสุขครับ แล้วก็ อยากให้ทุกคนน่ะ ยังไม่จบเลยครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยสนับสนุนพวกเรา PERSES ต่อไป ไม่ว่าผลงานในอนาคตจะเป็นแบบไหน เราจะไปที่ไหน เราจะออกเป็นยังไง ขอให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันจะเชื่อมมาเพราะว่าอาทิตย์หน้าพวกคุณครบสาม
ใช่
อะไรจะเซอร์ไพรส์
คิดไว้แล้วด้วยป่ะวันวันบัตรกับวัน
สามขวบแล้วสามขวบ
อะไร คิดไปแล้วปะ
สาม
อ๋อเออจริงด้วย
วันเดียวกัน
ไม่คนละวันต่อกัน
ใช่ใช่ใช่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดกดบัตรแปดสามขวบ
เออว่ะก็อยากได้ของขวัญวันเกิด เป็นบัตรโซเอาครับ
เพราะว่าอยากฟังรอบสอง
ใช่อยากได้ของขวัญวันเกิดเป็นบัตรโซเอาครับ
ถ้า ถ้าได้คงจะชื่นใจน่าดู
ใช่คงจะชื่นใจน่าดูเลยล่ะครับ
จริง คงจะมีกำลังใจทำงานไปอีกนานเลยครับ
ก่อนจะเกิดสองวันซื้อให้หมดก่อน
อ้าวเราอ้าวแล้วถ้าเกิดโตขึ้นมาจริงๆล่ะคุณมีอะไรจะตอบแทนเขาไหมนอกจาก
โอ้โห
บัตรคอนเสิร์ตสองวัน
เอ็ม วี ใหม่ จบ พอ
ถามเพื่อนยัง
พอแค่นี้ไม่
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ใช่แล้วเดี๋ยวเราห่อของขวัญให้เลย
ถูกต้อง
เออใช่ครับ
เซอร์ไพรส์
ไม่เกี่ยวนะ
รับแค่นี้รับแค่นี้คนเดียว
จบ
เราอยากเติบโต
อ่าเราอยากจะเติบโตไปยังไงอีกครับ
อยากจะเริ่มก่อนบ้างไหมครับ
ได้ครับ
อ่า
ในโอกาสที่ครบ สาม ปีนี้เนี่ย อยากจะเห็น PERSES ในแบบที่ว่าโตขึ้น ดูไม่ใช่หมาเด็กแล้วครับ
เราจะเป็น
น้องปาล์มจะไม่ใช่หมาเด็กแล้ว ไม่อยากเห็นหมาเด็กแล้ว อยากเห็น อยากเห็นหมาแก่
ใช่เราเรา
นี่หมายถึงใคร
แก่อยู่แล้ว
แก่
อ๋อ
อยากเห็นรสชาติใหม่ๆ อยากเห็นแบบว่า ภาพลักษณ์ใหม่ ๆ ที่แบบทุกคนยังไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งถามว่ามีไหม มี มันยังมีอีกหลาย ๆ อย่างที่เรายังไม่เคยให้ทุกคนรู้ว่าเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าหวังว่าทุกคนยังจะรอเห็นเราเติบโตอยู่ครับผม
แล้วเราโตไปเราจะเป็น type ไหนคะ
ใครครับ
เราอะเรา
ผมเหรอ
ใช่
เออก็น่าจะเป็น feel พี่จังอะครับ
เอาแล้วพี่จังเป็นยังไงคะ
เป็นป๊าป๊า
เป็น daddy
โอ้ใช่ใช่ใช่เขาเป็น daddy
ครับ หรือลุงนั่นแหละ ในบางมุมครับ
ครับ ก็เป็นคนที่ดีขึ้นครับ ในหลาย ๆ เรื่อง
อ๋อดีอยู่แล้วก็ดีขึ้นไปอีก
ไม่เป็นคนที่ดีขึ้นในแหละหลาย ๆ เรื่องแบบอาจจะเป็นแบบพัฒนาตัวเองในการแบบซ้อมเต้นร้องเพลง หรือว่าแบบผลงานต่าง ๆ ที่พี่กิตเคยบอกไว้ว่าแบบในอนาคตเราก็จะมีแบบสิ่งต่าง ๆ ที่แบบอยากให้ทุกคนแบบเซอร์ไพรส์ในสิ่งใหม่ ๆ ของเราอะไรอย่างนี้ก็พยายามทำให้ดีขึ้นเรื่อย ๆ ครับในทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตครับ
จะโตเป็น type ไหนคะต้องมี type ของตัวเอง
เอ่อ
อันนี้เขาหมาแก่ type daddy ไปแล้วค่ะ
เป็นอะไรดีอ่ะ
เป็นหมาเด็กก็ได้หมาเด็กก็น่ารัก
ก็เป็นหมาเด็กได้อยู่
เอาเป็นหมานุ่มแล้วกัน
มาดู
หมานุ่ม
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 ว้าว ครับ ต่อไปปักกี้ครับ
ได้เลย
ครับผม Yeah, because PERSES is becoming three years now, so I would like to say that เอ่อแมวดีกว่าภาษาไทยดีกว่านะครับทุกคน เดี๋ยวอินเตอร์เกินนะครับก็จริงๆ ผมว่า PERSES ค่อยๆ โตขึ้นไปเรื่อยๆ แหละตอนนี้ แล้วก็แบบว่าพวกเราก็ยังแบบมีอะไรหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ แนวที่ยังไม่เคยลองทำกันอีกเยอะนะครับ ฉะนั้นเราก็อยากที่จะแบบอ่าลองอะไรใหม่ ๆ กันไปอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ ที่จะทำให้แบบทุกคนแบบว่า อ้าว อันนี้ยังไงเอ่ย เฮ้ย อันนั้นก็มี feel นะ เฮ้ยอย่างนั้นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพวกเราเองก็ยังไม่รู้อนาคตเหมือนกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่รู้แค่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะทำทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุดครับ
저는 아, 많이 많이 감사해요.
เออ
เอาภาษาไทยดีกว่า
เราเป็น type อะไรนะปักกี้เราบอกไปยัง
ครับผม
อะไรนะครับ
เป็นไทยอะไรอยากโตเป็นอะไร
เราโตขึ้นเราจะเป็น type ไหน
เป็น type ไหนเหรอครับ เป็น type
แฮปซี่เนาะ
จ้า
type เป็น type เฮ้ยพี่ผมไม่ใช่สายชาร์จนะครับ
type อะไรก็ได้ที่เป็น type ของคุณอะไรอย่างงี้
เออเป็น เป็น type น่ารักน่ารักแบบนี้ต่อไปละกันครับผม
ครับ
อ่ะช้อนหนึ่ง
อ่าช้อนหนึ่ง
ชอเนิน <laughs> เอาภาษาอะไรผมก็เอ่อถามว่าอะไรนะครับ
โอ้ย
อยากเติบโต
อ๋ออยากเติบโตก็จริงๆอยากอยากอยากเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็อยากจะถ้ามีโอกาสก็อยาก produce ให้วงบ้าง หรือว่าอยากจะทำดนตรีอยากอืมอยากมีส่วนร่วมในเบื้องหลังมากกว่านี้ครับผม แล้วก็
อืม
อยากจะทำผลงานของ PERSES ให้ออกมาดีที่สุดครับ ส่วน Type ก็อยากจะเป็นหมาเด็กลงเรื่อยๆครับ
มาเด็กลงเรื่อย
ครับผมก็สำหรับผมก็เอ่ออยาก
ๆยาก
ไป อยากจะเต็มที่ในทุกๆงานในทุกๆเส้นทางของพวกเราที่แบบว่าที่มันจะพาพวกเราไปได้ครับผมก็เอออยากเก่งขึ้น เพราะว่าในการจะเดินทางนี้มันก็ต้องแบบมี skill มีอะไรต่างๆ ที่แบบจะทำให้เราแบบสามารถเดินเขาเรียกอะไรเก็บท่าเต้นได้เร็วขึ้น หรือแบบจำเพลงใหม่ได้เร็วขึ้นอะไรอย่างงี้ครับผมก็อยากให้มันไปด้วยกันครับผมส่วนท้ายก็เป็นอะไรก็ได้ครับโตแล้วฮะ
โอเคค่ะ
ครับขอโทษเลยนะครับ
เออ
ครับ
สุดท้ายฝากคอนเสิร์ตแล้วก็อวยพรแฟนๆหน่อยเพราะว่าแฟนเขาก็กลัวว่าจะกดไม่ได้ไงอวยพรหน่อย
คาถาบทไหนที่สวดแล้วได้บัตรคอน
อะไรนะ
คาถาบทไหนที่สวดได้บัตรคอน
คาถาบทไหนที่สวดแล้วได้บัตรคอนพี่กิตน่าจะมีคาถาในใจป่ะครับ
อาปัจเจเยอาปฏิเทครับก็ผมว่าเรื่องเรื่องเรื่องสวดมนต์เรื่องคาถาไม่เกี่ยว เกี่ยวที่เงินครับ แล้วก็เกี่ยวที่เกี่ยวที่จังหวะการกดความเร็วของนิ้ว
อินเทอร์เน็ต
นะครับ
อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตความเร็วเน็ต
และความเร็วเน็ตนะครับผมซื้อแพ็กเกจที่มัน unlimited ไปเลยนะครับผมแล้วก็กิกเยอะๆนะครับเออเขาก็รายเดือนหมดแล้วเนาะก็ขอให้ทุกคนกดได้นะครับผมมันเป็นเรื่องของดวงและความเร็วนะครับผมและเงินของคุณว่าคุณอยากได้ที่ตรงไหน
เออ
ครับผม
แต่เขาบอกราคาบัตรของเราคือ friendly แบบ
ใช่เพราะว่าผมว่า
แล้วก็ยังมี benefit สุดเยอะแยะให้ได้เรามาเจอกันหลังคอนเสิร์ตอีก
ใช่แล้ว
ใช่
ใช่ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ แล้วเจอกันนะครับ
โอ้โหโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กล้องไหนเรียกนะคะ